สวัสดีครับตอนนี้ทางทีมงานก็ใช้ผ้าสำลีสะอาดนะครับในการชุบอยู่ในถังน้ำสะอาดนะครับซึ่งปราศจาก สิ่ง ปฏิกูลหรือกรวดทรายนะครับแล้วก็ฟอกสีล้างรถท่าน แล้วก็ผ้านี้จะสะอาดนะฮะทีมงานก็จะจุ่มน้ำในถังเนี่ยบ่อยๆแล้วก็ยกถังตามเป็นระยะนะครับเพื่อจะให้ผ้าสะอาดอยู่สม่ำเสมอนะครับ เชิญลูกค้าที่จะมาใช้บริการที่โมลีแคร์นะครับคาร์แลก68สาขาคาฟูรัตนาธิเบศน์นะครับก็ตอนนี้ก็ได้มีการพัฒนานะฮะแล้วก็ปรับปรุงอยู่อย่างสม่ำเสมอในเรื่องของการโน้ตฮาวในวิธีการล้างรถที่ถูกต้องนะครับแล้วก็สะอาด นะครับ ก็ท่านผู้ชมจะเห็นการใช้ผ้าสำลีนะฮะฟอกสีรถซึ่งแตกต่างจาก car care ทั่วไปจะใช้ฟองน้ำถูทั้งคันนะครับบางที่เนี่ยถูล้อด้วยถูแม็กด้วยถูซุ้มล้อด้วยมีดินทรายเบรกผ้าเบรกเหล็กนะฮะแล้วก็มาถูรถถูกระจกท่านด้วยนะครับที่ของเราที่คาแลก68ศรีนครินทร์นะครับโมลีแคร์ by คาแลก68ศรีนครินทร์ก็จะใช้ถัง4ใบนะฮะใช้ถังล้างรถด้านบน2ถังแล้วก็ล้างด้านล่าง2ถังนะฮะแยกกัน แยกวัสดุและแยกอุปกรณ์ถังอย่างชัดเจนนะครับ เราจะเห็นเจ้าหน้าที่นะฮะยกถังน้ำตามแล้วก็จุ่มผ้าบ่อยๆนะฮะ พยายาม เจ้าหน้าที่ก็ใช้ผ้าจุ่มน้ำบ่อยๆนะครับแล้วก็ลูบนะฮะ ไปยังพื้นผิวสีนะครับให้สะอาด สวัสดีครับเราอยู่ที่คาแลก68รัตนาธิเบศน์ครับ เอาโฟมใส่ โอ้ย อันนี้พยายาม <laughs> เอาผ้า หลังจากนั้นนะครับเมื่อล้างเสร็จแล้วเนี่ยช่างก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับแล้วก็ล้างผ้าให้สะอาดสม่ำเสมอนะฮะเพื่อจะล้างคันใหม่ต่อไปเป็นลำดับต่อไปนะครับแล้วก็ ฉีดน้ำล้างสิ่งปฏิกูลนะครับที่เราฟอกสีรถเนี่ยออกนะฮะให้รถสะอาดสม่ำเสมอ นะครับเพื่อจะ นำไปสู่กระบวนการขั้นต่อไปครับ ขอเติมน้ำใหม่แล้วนะครับ ฉะนั้นถังน้ำที่จะใช้ก็มีถังล้างล้อฟองน้ำสีเหลืองนะครับล้างสีรถใช้ล่างแล้วก็ล้อแม็กนะฮะ สีดำก็ล้างแก้มยางกับบังโคลนนะครับแล้วก็ใส่แชมพูฮะครีมมิ่งโฟมสูตรพิเศษนะครับป้องกันการเกิดสนิมที่รถแล้วก็มีผ้าสำลีนะครับในการล้างสีรถมีอย่างละ2ถังนะครับเพื่อแยก วัสดุ ชิ้นส่วนแยกอุปกรณ์ในการฟอกสีรถนะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับท่านที่ดู YouTube แล้วนะครับก็แวะมาใช้บริการที่โมลีแคร์ by คาร์68สาขาคาฟูรัตนาธิเบศน์นะครับ งั้น car care ที่มาตรฐานก็จะมี high pressure pump นะครับเพื่อฉีดกวดทรายฝุ่นละอองเนี่ยออกจากตัวรถที่สะสมมานะฮะ ให้สะอาดที่สุดนะครับบางที่ก็ยังใช้สายยางอยู่ก็อาจจะไม่สะอาดนะฮะแล้วก็ช้าด้วย อย่าลืมครับนึกจะล้างรถให้สะอาดขัดเคลือบสีซักผ้าพรมเชิญที่โมลีแคร์ by คาร์68ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ นี่ถังใหม่ชุดใหม่นะครับเพื่อเตรียมพร้อม standby ในการล้างรถคันต่อไปนะครับ ผ้าสำลีอยู่ในถังน้ำสะอาดนะครับฟองน้ำนะฮะ ฟองน้ำดำฟองน้ำเหลืองนะครับ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็ทำการเคลื่อนย้ายรถนะครับด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วช่างก็ทำการเคลื่อนย้ายรถไปยังแผนกแห้งนะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมมาแวะใช้บริการที่โมลีแคร์ by คาร์68นะครับสาขารัตนาธิเบศน์และสาขาทุกสาขาทุกเขตทั่วประเทศไทยนะครับ